กี่ซ้ายมากี่ซ้าย
เฮ้ยไม่ได้เสียงเท้า เฮ้ยไม่ได้เสียงเท้าเชี่ยวางเก็บ วางชาร์จด้วย
ตี้ไหมกับมึงอ่ะ
ตัวเดียวอ่ะ
โอ้ย
ไม่ได้เสียงเท้าเฮ้ย
ไอตี้นั้นแหละ
ไอ้ที่มึงเปิดมันนะ
โอ้ย
มีตัว
ตายไปก่อน
ไหนวะ
อะไร
ไอ้ดับหรือเปล่า
ไอ้ดับไอ้ดับ
อุ้ย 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 มาว่ะ
มันจุบตัวเองเลย
เวอร์
มันจุบตัวเองเกี่ยว
อุ้ย
น่าจะหนีมา
ในบ้านเอ้ยหน้ากูโอ้โหเยี่ยมาดูไม่ทัน
ไปไอ้ลิงจู
ดูแล้ว
เ
เสียง
ด้วย
เก็บไปให้แล้วกัน
เออ ทิ้งพี่ทิ้งยา
เก็บเสียงทิ้งให้ละ
ทำเนี่ย
แม็กดำใครเอาวะพี่
เนี่ยผมเก็บมาให้แล้วเนี่ยเอาวะ
ไอเชฟเกตอีกอันหนึงอยู่เนี่ยพี่เติ้ล
ที่แม็กดำมะเนี่ย
ได้แล้ว
มาก็ได้
โอเคโอเค ไอ้กี่เอาใช่ปะ
ใช่ครับ
มีตัวบ้านไรของ
โอเคสิ
วิ่งมาบ้านไม้แล้ว
หลบ
เออเดโซนเดโซน
เออหลบเลย
ไอ้กี่ขึ้นหลังคาบ้านกลางไป
ไม่มีวอลเลยอ่ะ
กูมีนะเว้ย เห็นแล้ววิ่งตรงๆไปบ้านฟาร์มสินตัวนึง
วอลเชื่อ
ตัวมึงนะกู
สวยกูดักเพื่อนแป๊บเพื่อนมันจะวิ่งมาแหลม
ดักตู้นะ
โอเคโอเคสิน
พันยาก่อนนะยังเพิ่งเนี่ย
มาแล้ว
พันยาแป๊บ
กี่ตัวสิน
ตัวเดียวพี่ในบ้านถูกอ่ะ
ชี้ขวากันไปได้ปะ
แม็กเก็ต
ชี้อยู่
กูมาซ้ายแล้ว
ตัวเดียวใช่ปะ
ใช่ตัวเดียวในบ้านถูก
เฮ้ยบ้านฟาร์มนี้
โอเคเดี๋ยวเล่นให้บ้านฟาร์มอ่ะ
ไอ้วอลหมด
ในบ้าน
เจ็บเจ็บเลย
ไม่แน่ใจว่ามี
กูดาวนะ
เฮ้ยวิ่งไป เข้าไปในบ้านละห้องท้ายสุด
จะดาว
ในเกมตรงมือเลย
ครบแล้วเกมไม่ต้องปัด
เออเอามาเล่นให้ครบเลย
สามตัวเลย
กูชูพี่สิงก่อนนะพี่สิงก่อน
ค้ำอยู่มาดิ
ไว้สิงมัน
ไปไม่ทัน
มาได้กี่มาเล่นกู ลำอยู่อ่ะ ดาวหนึ่ง
ส
วย เฮ้ยตีแม่แบบว่าเนิน โหลเนิน
อะไรละ
หายหมดแล้ว
ดาว
อ้าวสวย
มีอีกปะเห็น
มีอีกนะ มันดาวหนึ่งแล้วซ้ำได้ปะซ้ำได้ปะตัวเนินนะ ไม่หนึ่ง
มาเนินไหนมาบ้านใหม่เอ้ยมันชุบกันเก็บ
สวย สองตัวนะหน้าเนี่ย ได้ว่าสองตัว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เปิดต้นเสร็จแล้วเปิดให้
มีอีกตัวมีอีกตัว
49 55ไกลๆนั่น
ดาวดาวดาวตัวขวา
ไหนวะเนี่ยเกมหน้ามึง
ก็กูมีหนึ่งผมไม่โดนปาดเหรอ
43 49
โทษลักกี้ได้เลยก็ได้ สินเล่นเท่านั้นอยู่
ไม่งั้นก็รอสินชุบแล้วค่อยเล่นเดี๋ยว
กี่มาซ้ำกู
กูไม่ปืนฉาละ
ไม่เป็นไร ยื้อก็ได้ยื้อออกก็ได้ เนี่ย
หลังบ้านไม้
หลังบ้านไม้
มันเหลือตัวเดียวปะ
ใช่รั้วหน้าเลยรั้วหน้าเลยเหลี่ยมรั้วหน้าเหลี่ยมรั้วหน้า
ลงเนินน้ำห้องน้ำ
เอาให้หมดเอาให้หมด
ไม่มีระเบิดนะเห็นเราแล้ว โดนมะ
โดน สวย
ตัดนั่นไอ้เหี้ย
ฮะ ไปก่อนไปก่อนวะ
มาก่อน เฮ้ยเหี้ย
ยาหมดไอ้สัตว์เลยพี่มีอะไร
เศษตรงนี้เศษตรงนี้เศษ มาไม่เอา
เอายาก่อนเอาชัวร์ก่อนได้ไหม ได้แล้วได้แล้ว
ชุบเกมหน่อยชุบเกมหน่อยคนมาแล้ว มันวนมาโหลไปช่วยสิบูหน่อยพวกมึงอ่ะโหล
เกมไปช่วยก่อนนี้
สิบูตั้งว่าตามมานะ
ไม่มีไอพี่
ใช่แต่มันตั้งว่าตามมา
เฮ้ยหลังมาอีกเอ้า เนี่ยกี่ชิดเพื่อกี่ชิดเนินแล้ว ไม่เลยปัดเจอนะ
สวยกี่
เอาลงได้ได้
สวย มาดิสัตว์
โอ้ย กลับแล้วเปิดเลย
กี่ออกไปเลยก็ได้
เออลากไป ลากไปลอกเลย
ออกเลยกี่ เกี่ยวไปเลย
โอเคครับ
เออกลับแล้วเบิร์ดถามลูกแม่งมันไม่โดน
ยิงผมทำไมเนี่ย โอ้โหผมไม่น่ารอดแล้วไม่ได้ใครเนี่ยเอ้า
เจออีก
ใครเป็นใครบ้างวะเนี่ย
เจออีกเหรอ
ใครที่กำลังมองหา ID เกม FREEFIRE นะครับผมแนะนำเลยนะครับเพจของพี่เจมราฟานะครับ มีรหัสมาลงทุกวันนะครับไม่โกงไม่เกรียน100%นะครับนี่นะครับ นี่ครับผู้ติดตามเพจครับ2,500 คนนะครับเพจจริงนะครับเปิดวันที่5มิถุนายนนะครับแล้วก็ยังมีบริการเช่า ID ปักหมุดนะครับยังไงก็ลองไปใช้บริการกันได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
Thank you พี่ของครับ
ถ้ามันยิงกัน
ช่วยผมด้วยนะ
มันจะล้างมันนะเว้ยสามชั้นอ่ะ มาแจมได้ปะมาแจมดิ
เอาเดี๋ยว
เอาคิวแม่งหน่อยดิ
แม่มดก็มีนะเว้ย
วายพี่แม่มดมีตัวล็อก
ไป
ตามสับชั้น
ไปเลยไปเลย
มาแล้วเนี่ย
ไปเลยไม่ได้บอล
มาแล้วเนี่ย ว้า
มาก็ได้ผมว่า
มึงแปะเดินมาก็ได้มอน
เก็บตัวล็อกละ132
ชิดดูกูชิดเนินให้
มึงระวังขวานะมอนเล่นตรงนั้นอ่ะ
เออ
ไอ้วอลขวาเลยก็ได้เดี๋ยวเสิร์ฟช็อตแรกไอ้เหี้ย
แม่มดอยู่ไหนสามชั้นอยู่ไหนวะเหี้ยล็อกกู
อาจารย์อยู่ห้องขวาห้องขวาโหลห้องขวาเนี่ย
ห้องโซฟาแล้วก็ห้องชั้นแรกอะตรงหน้าบันได
ต้นไม้บังจัดเลย พี่กี่เห็นปะเขาวิ่งอยู่อะ
เห็นอะไรละ 113 หนึ่งตัว
เดินไป 30เดินไป 30อ่ะ
สองตัวตรงมาร์กอะ
เอาดาวพี่กับดาว วิ่งอะ
เอาเป็นว่าไม่เห็นแล้วอะอยู่ไหนวะ
ว้ายขวาโดนบอล
ก็จะได้ประมาณอ่ะเจ็บหนักเลย100
มาเหลือง
กว่าแบบเหลือ10หลัก10อ่ะ
เดี๋ยวแม่งโดนกูเสิร์ฟหมดอ่ะไอ้พวกเนี้ย
เอาดิ
ยังไงผม
มอนเอาเนยมีมอนเจ็บหน้าเนินใครวะเฮีย
ฟานฝั่งนู้นมีพี่
กูไม่ดาววะ
บนบ้านมีหนึ่งตัว บนบ้าน155
แต่ได้เอาแล้วนะชุบได้นะ
สะพานเหรอเจิ้นหรือยังไง
ดึงก่อนได้นะ
สะพานฝั่งนู้นสะพานฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นเลยอะ
เขียน มามามา
ที่มันเจาะพี่
ดึงก่อนได้
ที่มันเจาะสวย
ไม่มีวอลแล้วนะ
กูกดไปได้แล้วเว้ยโหล ถอยมาได้ปะใต้วอลแล้วถอยมาได้ปะ
หัว กูไม่มีวอลแล้ว
เออแต่ สวย
กูไม่ได้ช่วยพวกมึงนะ
เคลียร์ซ้ายมาเคลียร์ซ้ายม่อนเล่นเลยได้ปะ
เออ
ต้องเคลียร์ซ้ายแล้วทางเงี้ย
มาแล้วพี่กี้มัน
เราตามมาหน่อยกี่ล็อกให้หน่อยเว้ย
เอาไอ้สัตว์
สวยดีกี่ไอ้กี่เอายูโรไปดิ นี่กี่ตัวมันตรงเนี้ย
สองสามสี่ตัวเลยวะ จะดาวหนึ่งวะ
มัน กำลังมา
ดาวหนึ่งมอน
ไหนเกมในบ้านในบ้าน
โคโน่มอน
ช่วยอยู่
ดาวสองมอน
ไหวเกม
ตาม
สวย
บนบ้านเนี่ย
มาได้ปะ
บนบ้าน
ตามอยู่
น่าจะมีนะ
ช่วยตามตามหน่อยตามหน่อยตามกันเลย
ในบ้านตัวหน่อยตายหมด
สวย
ไหวเฮีย
มาดิ
โอ้แล้วนะ
มันเหลืองมันเหลืองโล
สายล่างมี
ไปมันเหลือง
ดาวสายล่างดาวสายล่างดาว
สวย
ไหว
เฮ้ยมาไปเอาปะ
เอาดิ เฮ้ยโดนปาดวะ
จะดาวโคตรเจ็บดาวดาว
สวยมอนปั๊มยาแป๊บก็เท่าไหร่บ้าใครพร้อมอ่ะ
เล่นปะ
บวยวอลเลยเออตอนนี้เลยเล่นเลยเล่นอะไรเล่นเลยเล่นเลยบวยวอลเล่นเลย
เล่นเล่นต่อเลยเล่นต่อ
เออไม่เหลือแล้วชีวิตอ่ะ
ตายแล้วอ่ะแล้วอ่ะโดนฝั่งนู้นยิงตาย
กี่ล้อสะพานหน่อยได้ปะมึงอ่ะ
ไม่เห็นตัวว่ะ
มาวะ
เป็นตัว
ที่ตรงไหนบ้างวะ
ไอ้วอลไม่เหลือด้วย
ไอ้วอลกูก็ไม่เหลือเหมือนกันว่ะ เล่นยากจัดตอนนี้
เสิร์ฟไอ้เหี้ย
กูจะไปไม่รอดแล้วว่ะ
โหให้หัวให้หัวเลย ไม่เป็นไร
แล้วไหลลงเนินอะ
เออ
แล้ววอลไม่เหลือด้วย
ต้นไม้เลย
เจ FW อีกแล้ว
ตายอ่ะไอ้ที่เอากูเลย
ไม่เป็นไรอย่าง กูฉีกขวาเองกูว่าเกมเนี้ย
กูฉีกซ้าย มันใต้ว่าตรงไหนวะเกม
โซนตรงกลางอ่ะ
โอเค
ซ้ายก็มีซ้ายก็มีซ้ายก็มีไอ
อ๋อเห็นแล้วขึ้นหลังคาไม้เขียวแล้วกันนะ
กูจะเริ่มตรงกลางนะกูตัวนึง
เอาไว้ เดี๋ยวละ
วิ่งมากูเลย
คุยแล้วเกม
จะดาว
ดาว
สวย
ตัวมาเป็นหนึ่งตัว ตรงแรกของ อยู่ไหนละ
ตรงมาร์กยิงกูโอ้โหพี่สินจบเลยโดนมาร์กยิง
วิ่งต่อเลยไปโหลก็จะกูเออ
เกมมันดันแล้วเห็นปะเออมันดันมันล็อกมึงด้วยนะเกมระวัง
โอเค
การเล่นอะไรเกมเล่นอะไรเกม
มันโคโน่เด็กกี้
ปัญญาแบบ
กูชี้ขวาแป๊บ
ล้อได้
กูชี้ขวาลงเนินแล้วเว้ยเดี๋ยวฉีกยิง
มาว่าแดงแล้ว แดงนี้แดงนี้ เอ้ยมีคนโหดลงมาด้วย
ขวาแทงกูวะ
อยู่ชั้นจุดตัวหนึ่ง
แดง
อยู่ไหนนะ
ชั้นสองพี่
ตรงไหน
ไม่รู้ว่าจะน่าจะ
กูโดดลงมาเนี่ย2 เม็ดเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง ดาวพี่
ได้แล้ว
สวยสวยสวย
ตรงกลางดาว
สวย
สวย
ตรงหน้ากูเนี่ย บ้าน
มันมีเสียงวีเอสอยู่นะ
ใช่เสียไปอยู่ซ้ายอะแถวซ้ายอยู่ไหนวะ
เออบะ ยิงหน้ากูทางขวา
กูอยู่แดงกูอยู่แดงกู
กำลังไปเก็บ
อยู่ใต้ไม้
ครับ
ชั้นแรกเลย
แต่กูไม่ได้โดนยิงทางนี้นะ
เอ้ยแต่ไม่ใช่ทางนี้ที่กูได้ยินอะ กี่น้ำเลย
กูโดนยิงจากขวา
เอ้าโหดเดียวขึ้นมาบนบ้านแล้วไอ้เหี้ย โอ้
เทฟิตรออยู่
โดนแม็ดเดียวไอ้เหี้ย
มา
แม่งเรียนหลังด้วยเลยเนี่ยดาว
ไอตัวที่ยิงมึงจากด้านหลังนะจะตัวมึงที่เพิ่งโดด ตัวเห็นโดดทางนั้นตัวหนึ่งอ่ะ
เล่นเลยนะเว้ยเหรอสองฟองกูไม่ได้ไม่มีสกิน ระเบิดมาวะ
ไม่ยิงระเบิดมาด้วยเรียบร้อย มาละ
โอ้ย
ข้างบ้านมีวะ
โอ้ยแล้วกูไม่มียาไอ้
ลงมาล่างบ้านละ
อยู่บน
เหี้ย
เฮ้ยตีใหม่ปะมีเสียงสไลด์ด้วย
ตีใหม่ตีใหม่
เออเฮียที่ใหม่
โดดมาขึ้นไปนะเว้ย
จะดาว
โอ้พีเตอร์ลงไม่ได้ด้วยคน
โอ้ยเหี้ย
ยับ
สามตัว
ชิบหาย
จะดาวตัวเดียว
ที่หลังมาโอ้โห ลูกซองเต็มเม็ดเลยวะไม่เป็นไร
เฮ้ย
ที่มันค้างอะไรมันอ่ะ
สวยสิน สวย โอ้